ยนสวนอิ่มบุญกันนะครับ
เดี๋ยวไม้ฟัน
วันนี้เปิดสวนวันแรกนะครับท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สวนอิ่มบุญอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ต้องมาแพ็คไข่แบบนี้เขาไม่มีเวลา
นะครับก็มากินทุเรียนอินทรีย์อร่อยอร่อยกัน
ได้มีเพื่อนมาช่วยสองคนปีนี้
นะครับ
อีกคนเลี้ยงหลานอีกคนเป็นมะเร็ง
ใช้ปุ๋ยภูตะวันมา3 ปีแล้ว
อาทิตย์
นะครับสวนอิ่มบุญตรงนี้นะครับเราทำเข้ามาทำ YouTube ให้ตลอดนะครับเป็นเกษตรท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จัดสวนจัดบ้าน นะครับจัดระบบสวนได้ที่1ครับของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี นะครับ เจ้าของ นะครับ สวยๆอร่อย นะครับ เนื้อทุเรียน สวยๆอร่อยอร่อยนะครับ ฝากด้วยนะครับท่องเที่ยว ได้เลยเข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้เปิดสวนอยู่ นะครับ20 มิถุนายน 68นะครับเปิดสวนประมาณ1 เดือนนะครับตรงนี้ก็มากินทุเรียนอร่อยๆในสวนนะครับมีกาแฟมีส้มตำ มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมีไอศกรีม นะครับมีชามีกาแฟมีซุ้มหลายๆอย่างเข้ามาที่นี่ นะครับอิ่มได้เต็มที่ นะครับกับสวนทุเรียนอิ่มบุญ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี นะครับใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกด้วยนะครับที่นี่นะครับ30 บาทนะครับจานละ30 บาท น้ำก็มีแก้วละ20 บาท25 บาทนะครับหลายๆอย่างนะครับเป็นทุเรียนอินทรีย์ สวยน่ากินนะครับเนื้อ สวยๆ นะครับทุเรียน
พี่อีก3 ปีพี่จะได้ทุนคืนหรือเปล่า
ครับอ่ะ
พูดก็พูดเถอะ
ใช่
นี่นะครับ
ทำเข้าสูตรอาจารย์เลย
เนื้อสวยๆนะครับทุเรียน
ของพี่วันนั้นทำมา10 ปีแล้ว
นะครับ
ของพี่นะ
ฝากด้วยนะครับติดตามได้ใน
ค่าแรงเนี่ย
YouTube ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมครับ
ปีละปี ปี